เสียงนกหวีดดังขึ้นท่ามกลางบรรยากาศอันร้อนแรงในสนามแห่งหนึ่งของอเมริกาใต้ แฟนบอลเจ้าถิ่นนับพันคนตะโกนชื่อทีมของพวกเขาด้วยความมั่นใจว่าไม่มีทางที่ทีมเล็กๆจากเอเชียจะทำอะไรได้มากนัก แต่พวกเขาอาจลืมไปว่าทีมที่ยืนอยู่ฝั่งตรงข้ามนั้นคือ ทีมฟุตซอลทีมชาติไทย ซึ่งมีหัวใจไม่เคยยอมแพ้และเปี่ยมไปด้วยไฟแห่งความฝัน การแข่งขันครั้งนี้ไม่เพียงเป็นเกมกระชับมิตร แต่เป็นเหมือนสงครามแห่งศักดิ์ศรีของวงการฟุตซอลโลก ที่ใครจะเชื่อว่าทีมจากประเทศเล็กๆในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อย่างไทย จะสามารถสร้างปรากฏการณ์ที่สะเทือนวงการฟุตซอลโลกได้อย่างแท้จริง จากเสียงหัวเราะในตอนต้นของเกมที่แฟนบอลเจ้าถิ่นส่งเสียงเยาะเย้ย เมื่อเห็นชื่อผู้เล่นไทยบนจอคะแนน กลับกลายเป็นความเงียบงันในช่วงครึ่งหลัง เมื่อเสียงลูกบอลพุ่งเข้าสู่ตาข่ายของพวกเขาอย่างต่อเนื่อง เกมที่เริ่มต้นด้วยความได้เปรียบของเจ้าถิ่นกลับกลายเป็นฝันร้ายที่ไม่มีใครคาดคิด นักเตะไทยที่ดูเหมือนจะตัวเล็กกว่า วิ่งไม่หยุดไล่บีบทุกพื้นที่จนทีมอเมริกาใต้ที่เคยมั่นใจกลับเริ่มหาทางเจาะเกมรับไทยไม่ได้ ทุกจังหวะสวนกลับของทีมไทยเต็มไปด้วยความแม่นยำ และเมื่อเสียงนกหวีดสุดท้ายดังขึ้น สกอร์บอร์ดปรากฏผลที่ไม่มีใครในสนามอยากเชื่อ ทีมชาติไทยเอาชนะทีมยักษ์ใหญ่แห่งอเมริกาใต้ไปแบบสุดช็อก หลังจบเกมสื่อหลายสำนักทั่วโลกเริ่มรายงานข่าวนี้อย่างต่อเนื่อง ภาพของนักเตะไทยที่รวมตัวกันฉลองกลางสนาม ถูกแชร์ไปทั่วโซเชียลมีเดียในเวลาไม่กี่ชั่วโมง แฮชแท็กเครื่องหมายสี่เหลี่ยมฟุตซอลไทยแลนด์และเครื่องหมายสี่เหลี่ยมช็อกซอเมริกาติดเทรนด์ในหลายประเทศ ไม่ว่าจะในบราซิล อาร์เจนตินา หรือสเปนต่างตกตะลึงกับผลงานของทีมไทยที่โชว์ฟอร์มเหนือความคาดหมาย แฟนบอลจำนวนมากเริ่มค้นหาคลิปการแข่งขันเพื่อดูว่าเกิดอะไรขึ้น ทำไมทีมจากเอเชียถึงสามารถเล่นได้อย่างเหนือชั้นขนาดนั้น ภายในเกมนั้นทีมไทยแสดงให้เห็นถึงความเป็นระบบที่สมบูรณ์แบบ การยืนตำแหน่งการสลับจังหวะระหว่างเกมรุกและเกมรับ และความเข้าใจในพื้นที่ของสนามที่ละเอียดลึกซึ้ง ทุกการเคลื่อนไหวของพวกเขาเหมือนถูกออกแบบมาอย่างพิถีพิถัน นักเตะอย่างจิรวัฒน์ สอนวิเชียรและศุภวุฒิเถื่อนกลางแสดงศักยภาพระดับโลกทั้งในด้านเทคนิคความเร็วและการตัดสินใจที่เฉียบขาดโดยเฉพาะจังหวะที่ศุภวุฒิซัดฟรีคิกเต็มแรงเข้าเสียบมุมอย่างงดงาม กลายเป็นไฮไลท์ที่ถูกแชร์ซ้ำแล้วซ้ำอีกทั่วอินเทอร์เน็ต ฝั่งทีมเจ้าบ้านซึ่งมีชื่อเสียงว่าเป็นแชมป์ระดับทวีปหลายสมัย ต้องยอมรับว่าไม่สามารถต้านทานจังหวะการเล่นของทีมไทยได้หลายครั้งผู้เล่นของพวกเขาถูกบีบจนเสียบอลกลางสนาม และเมื่อเสียบอลไทยก็สวนกลับด้วยความเร็วสูงที่แทบไม่มีเวลาตั้งตัว ความเด็ดขาดในการจบสกอร์และการป้องกันที่แน่นหนาทำให้แฟนเจ้าถิ่นเริ่มนิ่งเงียบลงเรื่อยๆจนกระทั่งจบเกมเสียงโห่ในตอนแรกกลายเป็นเสียงปรบมือให้กับทีมไทยแทน สิ่งที่น่าทึ่งคือหลังเกมนี้ผู้สื่อข่าวต่างประเทศหลายคนต่างออกมาชื่นชมฟุตซอลไทยว่ามีการพัฒนาอย่างก้าวกระโดด โดยเฉพาะเรื่องระบบการฝึกซ้อมและการพัฒนาเยาวชนที่ต่อเนื่องในช่วง สิบ ปีที่ผ่านมา เว็บไซต์กีฬาชื่อดังจากสเปนถึงกับพาดหัวว่า Thailand The Asian Giant Killer หรือไทยผู้ล้มยักษ์แห่งเอเชีย พร้อมเขียนบทวิเคราะห์ว่าจุดแข็งของทีมไทยคือความเข้าใจในเกมและความเป็นหนึ่งเดียวในสนามมากกว่าการพึ่งพาความสามารถเฉพาะตัวเพียงอย่างเดียว ในโลกออนไลน์คอมเมนต์จากแฟนบอลต่างชาติเกิดขึ้นอย่างล้นหลาม ผู้ใช้จากบราซิลคนหนึ่งเขียนว่า ผมไม่อยากเชื่อเลยว่าทีมจากประเทศไทยจะเล่นได้ดีขนาดนี้ พวกเขามีความเร็วความมุ่งมั่นและจังหวะการเล่นที่มีแบบแผนเหมือนทีมยุโรปชั้นนำเลยทีเดียว ขณะที่แฟนบอลจากอาร์เจนตินาโพสต์ว่า นี่คือคำเตือนสำหรับเราทุกคนอย่าประมาททีมจากเอเชียอีกต่อไป เพราะไทยพิสูจน์แล้วว่าพวกเขาเล่นด้วยหัวใจและสมอง แฟนบอลไทยเองต่างภูมิใจและแห่แสดงความคิดเห็นเช่นกัน หลายคนบอกว่า นี่คือฟุตซอลไทยที่เรารอคอยทีมเล็กแต่ใจใหญ่ อีกคนหนึ่งโพสต์ว่า เห็นนักเตะเราวิ่งจนหมดแรงในสนามแล้วน้ำตาจะไหล พวกเขาไม่เคยยอมแพ้จริงๆ ความภูมิใจนี้แผ่ซ่านไปทั่วโซเชียลอย่างรวดเร็ว กลายเป็นกระแสแรงที่ปลุกความสนใจของแฟนบอลทั่วเอเชีย หลังจากเกมนี้ฟีฟ่าฟุตซอลเริ่มให้ความสนใจกับทีมไทยมากขึ้น โดยมีบทวิเคราะห์ออกมาว่าการเติบโตของฟุตซอลในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยเฉพาะประเทศไทยเป็นสิ่งที่ไม่อาจมองข้ามได้อีกต่อไป พวกเขามีทั้งระบบลีกภายในประเทศที่เข้มแข็ง การพัฒนาโค้ชอย่างต่อเนื่อง และการสนับสนุนจากสมาคมที่จริงจัง นักวิเคราะห์บางคนถึงขั้นคาดการณ์ว่า หากทีมไทยรักษาระดับการพัฒนาเช่นนี้ไว้ได้ ภายในอีกไม่กี่ปีอาจกลายเป็นหนึ่งในแปดทีมชั้นนำของโลกอย่างเต็มตัว บรรยากาศในประเทศหลังชัยชนะครั้งนี้เต็มไปด้วยความยินดี ผู้คนออกมาฉลองตามสถานที่ต่างๆ คลิป reaction ของแฟนบอลไทยตอนเห็นลูกยิงสุดท้ายที่ปิดเกมถูกแชร์ไปทั่ว ติ๊กต็อก และ เฟซบุ๊ก สื่อไทยพาดหัวข่าวว่า ช็อกทั้งโลก ฟุตซอลไทยบุกถล่มโคตรทีมอเมริกาใต้ถึงถิ่น ขณะที่นักพากย์ชื่อดังพูดในรายการว่า นี่ไม่ใช่เรื่องของโชคแต่คือฝีมือและหัวใจที่ไม่ยอมแพ้ เมื่อกลับถึงประเทศไทยทีมฟุตซอลได้รับการต้อนรับอย่างยิ่งใหญ่ที่สนามบินสุวรรณภูมิ มีแฟนๆถือป้ายต้อนรับพร้อมเสียงเชียร์ ไทยแลนด์สู้ๆ ดังก้องบางคนถึงกับหลั่งน้ำตาเพราะรู้ว่านี่คือประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของวงการกีฬาไทย โค้ชทีมชาติให้สัมภาษณ์ว่า ชัยชนะครั้งนี้เป็นของคนไทยทุกคน มันคือผลจากความมุ่งมั่นของนักเตะทุกคนที่ไม่เคยยอมแพ้ ไม่ว่าคู่แข่งจะยิ่งใหญ่แค่ไหน ขณะเดียวกันทีมอเมริกาใต้ที่พ่ายแพ้ก็ออกมาให้สัมภาษณ์ด้วยความให้เกียรติ โดยกัปตันทีมกล่าวว่า ทีมไทยเล่นได้ยอดเยี่ยมพวกเขามีระบบการเล่นที่ชัดเจนมาก และพวกเราต้องยอมรับว่าประมาทเกินไปในช่วงแรก ซึ่งคำพูดนี้กลายเป็นไวรัลเพราะมันสะท้อนถึงการยอมรับในศักยภาพของทีมจากประเทศที่หลายคนเคยมองข้าม โลกออนไลน์ยังคงถกเถียงกันต่อไปหลายวัน บางคนบอกว่า ฟุตซอลไทยคืออนาคตของเอเชีย ขณะที่บางคนเปรียบเทียบว่าฟุตซอลไทยกำลังเดินรอยตามเส้นทางของญี่ปุ่นในฟุตบอลโลก สองพันสอง ที่เริ่มสร้างชื่อให้กับเอเชียในเวทีโลก เสียงชื่นชมจากผู้เชี่ยวชาญต่างประเทศยังคงหลั่งไหล เช่นนักวิเคราะห์ชาวสเปนคนหนึ่งโพสต์ว่า ผมดูเทปเกมนี้สามรอบและผมบอกได้เลยว่านี่คือหนึ่งในฟอร์มการเล่นที่ดีที่สุดจากทีมเอเชียที่ผมเคยเห็น สิ่งที่โดดเด่นที่สุดในเกมนี้ไม่ใช่แค่เทคนิค แต่คือจิตวิญญาณของนักสู้ไทย ทุกคนเล่นด้วยหัวใจไม่มีใครยอมแพ้แม้ในจังหวะที่ดูเหมือนเสียเปรียบ พวกเขาเล่นเพื่อธงชาติเพื่อศักดิ์ศรีและเพื่อความฝันของคนทั้งประเทศ พาพนักเตะที่ทรุดลงคุกเข่าหลังเสียงนกหวีดสุดท้ายดังขึ้น แล้วก้มจูบตราชาติบนหน้าอกเสื้อ กลายเป็นภาพที่ตราตรึงใจแฟนบอลทั่วโลก ชัยชนะในครั้งนี้ไม่ใช่เพียงแค่ผลการแข่งขันในสนาม แต่เป็นสัญลักษณ์ขององค์การต่อสู้เพื่อยืนหยัดของประเทศเล็กๆที่ไม่เคยยอมแพ้ต่อยักษ์ใหญ่ ไทยแสดงให้เห็นว่าความสำเร็จไม่จำเป็นต้องมาจากความยิ่งใหญ่ของประเทศ แต่สามารถสร้างได้จากความเชื่อ ความมุ่งมั่นและการทำงานหนักอย่างต่อเนื่อง หลังจบเกมไม่กี่วันมีข่าวลือว่าหลายสโมสรฟุตซอลในยุโรปและอเมริกาใต้เริ่มให้ความสนใจนักเตะไทยบางคน โดยเฉพาะผู้เล่นที่โชว์ฟอร์มได้โดดเด่นในเกมนี้ ซึ่งอาจเป็นโอกาสครั้งสำคัญในการเปิดประตูสู่เส้นทางใหม่ของนักฟุตซอลไทยบนเวทีโลก ผู้เชี่ยวชาญมองว่าหากมีนักเตะไทยได้ไปเล่นในลีกชั้นนำต่างประเทศมากขึ้น จะช่วยยกระดับทีมชาติไทยให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้นในอนาคต แม้หลายคนจะยังพูดถึงเกมนี้อย่างไม่รู้จบ แต่สิ่งที่แน่ชัดคือทีมฟุตซอลไทยได้กลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนรุ่นใหม่มากมาย เด็กๆในหลายจังหวัดเริ่มฝึกซ้อมฟุตซอลด้วยความฝันว่าจะได้เป็นเหมือนฮีโร่เหล่านั้นในอนาคต ครูฝึกและสโมสรท้องถิ่นเริ่มเห็นความสำคัญขององค์การพัฒนาเยาวชนอย่างจริงจัง ซึ่งนี่อาจเป็นจุดเริ่มต้นของยุคทองใหม่ของฟุตซอลไทยอย่างแท้จริง ในระดับนานาชาติหลายประเทศเริ่มมองไทยด้วยสายตาที่เปลี่ยนไป จากทีมรองบอลกลายเป็นคู่แข่งที่ต้องจับตา ทุกครั้งที่ทีมไทยลงสนามแฟนบอลทั่วโลกต่างรอชมว่า พวกเขาจะทำอะไรได้อีก เพราะหลังจากช็อกโลกในครั้งนี้ ทุกคนรู้แล้วว่าอย่าประมาททีมไทย และนี่คือเรื่องราวที่ถูกกล่าวถึงมากที่สุดในวงการฟุตซอลโลกตลอดหลายเดือนที่ผ่านมา การที่ทีมเล็กจากเอเชียบุกไปโค่นยักษ์ใหญ่แห่งอเมริกาใต้ถึงถิ่นไม่เพียงเปลี่ยนประวัติศาสตร์ของเกมกีฬา แต่ยังเปลี่ยนความคิดของผู้คนทั่วโลกเกี่ยวกับศักยภาพของชาติไทย ฟุตซอลไทยได้พิสูจน์ให้เห็นว่า ความพยายามความเชื่อมั่นและหัวใจของนักสู้สามารถสร้างปาฏิหาริย์ได้จริง ชาวทั่วโลกต่างต้องยอมรับว่าความยิ่งใหญ่ไม่ได้วัดกันที่ชื่อประเทศหรือจำนวนถ้วยแชมป์ แต่วัดกันที่หัวใจในสนามวันนั้นทีมฟุตซอลไทยไม่ได้แค่ชนะในเกมการแข่งขัน แต่พวกเขาชนะใจแฟนบอลทั่วโลกอย่างแท้จริง และชื่อของ Thailand Futsal จะถูกจารึกไว้ในประวัติศาสตร์ว่าเป็นทีมเล็กที่สร้างแรงสั่นสะเทือนให้กับโลกทั้งใบอย่างสมศักดิ์ศรีที่สุด